โรสไม่เคยเล่าเรื่องนี้ที่ไหนกับใคร โดยเฉพาะทางสาธารณะ โรสกับแฟนประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ ก็คือไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ทีนี้เป็นช่วงเช้า แฟนโรสเป็นผู้ขับค่ะ ด้วยความที่แฟนโรสเนี่ยทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนน้อย ก็เลยเกิดอาการหลับในค่ะ โรสก็โดยสารอยู่ข้างๆเขานี่แหละค่ะ แต่ว่าโรสยอมรับเองค่ะว่าโรสก็ประมาทเหมือนกันที่ไม่ได้อยู่คุยเป็นเพื่อนแฟน เรื่องของตัวรถไม่ต้องพูดถึงค่ะพังรอบคัน กระจกหลุดกระจกแตก โช้คกระเด้งออกมา เสียหายรอบคัน ถังน้ำมันแตก สิ่งที่ทำได้ก็คือขายซากทิ้งค่ะ ซึ่งใครๆที่เห็นสภาพรถ ก็ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าคนในรถจะรอด เพราะว่ารถมันพังมากจริงๆ แต่นอกเหนือจากความโชคดีในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือความรอบคอบที่แฟนของโรสได้ทำประกัน ดี Health Plus กับโรสเองด้วย ก็คือตัวนี้จะเหมาจ่ายอุบัติเหตุฉุกเฉินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก เหมาจ่ายตามจริง ห้า ล้านบาท แฟนโรสก็ได้ไปตรวจ check up บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ผลสรุปก็คือเราทั้งคู่ก็ปลอดภัยทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลย แล้วก็เป็นเรื่องของความรอบคอบด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะว่า ถ้าง่วงต้องพักนะคะ แล้วก็นอน ง่วงเท่ากับพักจอดนอนค่ะ ไม่ต้องฝืนต่อบางทีเราหวังว่าจะไปเจอปั๊มข้างหน้า ร้านกาแฟข้างหน้าอีก บางทีเราอยากไปข้างหน้าอีกสิบนาทียังไง บางทีมันไม่ถึงค่ะ บางทีมันไม่เจอค่ะ มันไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ